ฮึบฮึบโดนแล้วครับเฮ้ยปลาอะไรไม่รู้ครับเฮ้ยไปแล้วครับเฮ้ยไปอีกแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนาๆ ที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบเจอกันอีกแล้วครับกับ ช่องคนบ้าเย่อ ฟิชชิ่งนะครับวันนี้ก็ออกหมายครับออก <laughs> ล้อคลองล้อคลองเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคลองครับ <laughs> ลองแบบ นะครับคลองมีที่ลงครับพอดีตั้งไว้แล้วก็ สามจุดหก นะครับวันนี้ก็ใช้เป็นระยะ สามจุดหก แต่ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่าก็ตรงนี้มันล่มครับก็เลยมาลองนั่งดู โอเคครับนี่ครับหมายคลอง ปลาไผ่มีต้นไผ่อยู่ข้างๆครับผมก็ประมาณนี้หมายคลอง ธรรมชาติ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าโอเคครับเดี๋ยวไป ขออนุญาตตั้งกล้องกัน ครับผมวันนี้ วันนี้ก็ ตั้งเป็นระยะ สามจุดหก นะครับกิ่งไผ่กิ่งอะไรก็ ตรงนี้จะล่มถึงตอนไหนไม่รู้ครับ ก็ไม่เคยมาครับมาลองดู นะครับ ลุ้นกันว่าวันนี้จะมีตัวปลาให้เห็นหรือเปล่า อย่างที่บอกครับก็ ระยะที่ใช้ก็ สามจุดหก ตกเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับ ตายตะกั่ววิ่ง มีตัวให้เห็นไหมแต่คลองธรรมชาติครับ อาจจะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวก็อีกเรื่องครับ ตรงนี้ก็ลงตักน้ำไม่ได้ด้วย คลองนี้ก็เป็นคลองเดิมที่เคยมานะครับแต่ว่าเป็นคนละจุดกันจุดเดิมอยู่ตรงนู้นครับอยู่ ใกล้ๆฝายครับใกล้ใกล้ๆฝาย แต่อันนี้ก็ขยับขึ้นมาเลาะเลาะเลาะขึ้นมาเรื่อยๆครับ มองหาขึ้นมาเรื่อยๆว่าจะมีตัวหรือเปล่า ก็ผมก็เลาะอยู่แถวนี้แหละครับคลองม่วงคลองหลวงคลองนี่แถวนี้แหละคลอง ใกล้ๆบ้าน มา เริ่มทยอยมาเยอะครับดอกจอกครับ ดอกจอกลมครับลมตีไปตีมาครับ ยกหน่อยนึงเอ้ามามาโอ้ยมาแล้วครับ ไม่ใช่หมอหมอตะกลับแล้วครับตอนนี้เป็นปลาตะเพียนครับ โอเคครับนี่มีปลาตะเพียนอยู่นะเหยื่อผมก็มีปลาตะเพียนเข้าอยู่นะครับ เก็บครับเก็บ ไปครับอย่างน้อยก็มีตะเพียนให้เห็นแล้วครับ อย่างน้อยก็มีตะเพียนให้เห็นแล้ว ฮึบโดนครับโดนครับโอ้ยตะกับครับตะกับไซส์ใหญ่เลย ฮึบยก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 ไหวไหม ฮึบฮึบ โอ้ครับตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับ ดูครับไซส์ฝ่ามือครับตะกับ กับไซส์ฝ่ามือเลย อุ้ยอุ้ย โอ้ขาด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  นานไม่ได้ครับ อึ๊บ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  โอเคครับขออนุญาตปลดกันไปครับ ลุ้นกันต่อ ลุ้นกันต่อจะเป็นจังใด ลุ้นกันต่อว่าจะเป็นจังใด มีปลาดุกมาขึ้นตรงนี้ครับ มีมีปลาดุกตัวหนึ่งครับขึ้นเมื่อกี้ แต่ไม่รู้จะเข้าเหยื่อเราหรือเปล่า ฮึบอึบโดนแล้วครับเฮ้ยปลาอะไรไม่รู้ครับเฮ้ยไปแล้วครับเฮ้ยไปอีกแล้วครับ งานเข้าแล้วครับลืมสวิง ไม่ได้ไม่ได้ประกอบสวิงครับ ปลาอะไรครับ ยังไม่ขึ้นครับ ยังไม่ขึ้นครับ โอ้โหปลาดุกครับ ว่าแล้วครับมีปลาดุกมาเข้ามา โอ้ยเอาไงดี ไงดี โอเคครับเดี๋ยว โอเคครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ ขอ ขอเอาเอาสวิงกันครับจะทันว่าไม่รู้ครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับออกกลางครับ สุดสายสุดสายนะ เฮ้ยหลุดเหรอ เฮ้ยยังยังยัง ยังไม่หลุดยังไม่หลุด ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ ปลาดุก ไซส์ ไซส์เบ้งอยู่ครับ ครับปลาดุกไซส์เป้งๆอยู่ โอ้โหกินน่าจะลึกครับ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บโอ้ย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  ข้างล่างมันลงไม่ได้ครับ ตัวตัวไม่โตมากครับอึ๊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 บ อึ๊บ เรียบร้อยครับ เข้าครับ โอ้ย ไซส์ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว จับให้ดู อุ้ย โหครับ ดูครับปลาดุกไซส์โอ้โหใหญ่กว่าแขนผมอีกครับกำหัวไม่มิดเลยครับแต่กินค่อนข้างลึกครับ ตอนนี้ต้องขอตัดก่อนครับ โอเคครับไซส์อ้วนๆเลยครับ ครับขออนุญาตเก็บครับ เมื่อกี้ก็ได้ปลาดุกมาอย่าง ฉิวเฉียด <laughs> ก็ไม่ฉิวเฉียดยังไงครับก็ อะไรนะเขาเรียกว่าสวิงก็ยังไม่ประกอบ ดีนะรถอยู่ใกล้ โอเค ก็ลุ้นกันต่อครับปลาดุกเมื่อกี้ก็ไซส์โลกว่าสองโลมั้งเกือบสองโลครับ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่เมื่อกี้ใหญ่กว่าแขนผมอีก หัวเอฟเลยน่าจะโลละไซส์โล ตีไปโลกว่าเลยครับ โอเคครับวันนี้หมานแล้วครับปลาตะกับก็ไซส์สวย ฮึบโดนอีกแล้วปลาเลยครับโอ้ยปลากาครับปลากา ตักหน่อยตักหน่อยไหนๆก็มีสวิงแล้ว ฮึบอ่า ไหนเราก็มีสวิงแล้วขอตักหน่อย โอเคครับไซส์สวยนะครับปลากาครับ เก็บเหมือนเดิมครับ ไปครับมาลุ้นต่อกัน ฮึบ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  ฮึบโดนแล้วครับโดนอีกแล้วปลาอะไรโอ้ยปลาปลาตะเพียนครับรอบนี้ ตะเพียนไซส์สวย อึ๊บอึ๊บเนี่ย ฮึบอ่า เอ้า <laughs> โอเคครับตะเพียนไซส์สวยเลย นี่ครับไซส์สวยเลย เก็บครับเก็บเหมือนเดิม ครับผมมีอาการครับมีตอดมีตอดอึ๊บอุ้ยอุ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วปลาอะไรครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับไปอีกแล้วไปอีกแล้ว โดนครับโดนโดน อึ๊บมีปลาอะไรครับปลาปลาอะไรยังไม่โผล่ครับปลาอะไรครับ อุ้ยปลาดุกครับโอ้โหปลาดุกโดนแล้วครับวันนี้สองตัว ตัวที่สองครับของปลาดุกของวันนี้ครับ ก็ลุ้นกันดูครับ ก็สวิงก็เตรียมมาแล้วนะครับ <laughs> วันนี้จะ หมานขนาดไหนครับ ปลาดุกมาตั้งสองตัว อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ยังยังยังไม่ยอมยังไม่ยอม ยัง อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอ้ย ยัง ยังอีกยัง ยังไม่ยอมครับ ยังไม่ยอมมาไหมทำไม ยังไม่ยอมครับเพื่อนๆครับ มา เกะกะล่มเลยครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ้าย มาแล้วครับปลาดุก ตัวที่สองครับไซส์เอ็มเอ็มเลยครับไซส์โหใหญ่กว่าแขนครับไซส์โลกว่าครับไซส์เดียวกันเลยครับเก็บครับเก็บ
ครับผมก็หลังจากได้ปลาดุกมานะครับ ก็ ค่อนข้างจะเงียบครับ ค่อนข้างจะเงียบ ลมก็เริ่มแรงครับ ผักตบกับจอกก็ลอยมาเรื่อยครับ ก็เดี๋ยวคงต้อง ต้องขออนุญาต เก็บอุปกรณ์ครับ เดี๋ยวให้ดูผลงานครับ ก่อนเนี่ยครับ ข้างหน้าครับก็ฝนไอ จอกครับจอกกระแหนครับ ลอยมาเป็นแพเลยครับ
ครับผมวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วครับ ก็คง สิ้นสุดการตกปลาของผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หมายคลองครับคลองธรรมชาติ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานกันว่าได้เยอะน้อยขนาดไหนครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูผลงานกัน ครับผม เนี่ยครับ ผลงานของวันนี้ก็ได้เยอะอยู่ครับปลาหมอตะกับไซส์สวยๆแล้วก็ปลาดุกสองตัว ที่เหลือก็ปลาตะเพียนกับ ปลาไอ้นี่ครับ ครับก็ฝากเพื่อนๆครับ เนี่ยครับ ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาหมายหาคลิปต่อไปนะครับ ก็ ช่องเล็กๆของผมก็ พยายามหาคลิปหาหมายเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ก็ฝาก เพื่อนๆกด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาหมายต่อไปครับ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับ ก็คง ต้องลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับสำหรับ ช่องคนบ้าเย่อ ฟิชชิ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ กด subscribe ติดตามนะครับ ปลาของวันนี้ก็ ถือว่าได้พอสมควรเลยครับ โอเคครับ หมาย